เที่ยวเฮ็ดอ่ะ ไก่ใต้น้ำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนนะครับพบกับช่อง
เขาไปยิ่งต่ำไก่เราเด้
Narong Channel มื้อนี้มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำเป็นไดกับบุฮู้กัน ก่อนอื่นเดี๋ยวสิพาไป เบิ่งวิธีการสับไก่ของมืออาชีพ ว่าเขาสับจังได นี่
มาถือให้บอกกล้อง
อันนี้คือส่วนดากนะครับ ดากเป็ดนะครับ
นี่ดาก อันนี้ไก่สองตัวด้วยนี่ไก่สองตัวเบิ่งเอารถพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งเอารถ
เคยเห็นดากเป็ดบ่ครับ เป็นยังไก่สองตัวตรงนี้สี่ขาครับ
ว่าอยู่ ไก่มีจากนิ้ว
มีหานิ้ว บอกว่านี่แม่ซื้อมาให้แบบเนี้ย
อันนี้ข้าวเหนียวด้วยครับผู้ใดบ่รู้จักข้าวเหนียวก็ ถามเอา
นี่ลูกอีสานแท้ๆครับลูกอีสานแท้ๆครับผม
นี่ลูกอีสานของแท้ ข้าวเหนียวจังซี่เอิ้นว่าข้าวเหนียว อันนี้เอิ้นว่า <laughs> หยังก็ซึ้งติ
มหนึ่ง
หวดหวด
หมวด
หวดโอ้ย แม่นคนอีสานมาวะ <laughs> อันนี้เกินว่าหวดอันนี้เกินว่า
ไหน
ซึ่งแล้วงานนี้ <laughs> ซึ่งแล้ว
อีสานอีสานเกรดเอครับผม
ซึ่งแล้ว อีสานเกรดเอนะครับพ่อแม่พี่น้องมา
บ่เป็นอีสานอันนี้เด้อครับบ่เป็นอีสานปลอมๆนะครับ
เบิ่งไอ้ เชฟมาเบิ่งเชฟ
อีสานเกรดเอครับ
มาเบิ่งวิธีการหั่นไก่
ครับนี่คือไก่กำลัง
อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
น่าจะกระเทยครับตัวน่ะมัน
อ๋อ
ปิดอันนี้
บ่ใคร
กระเทยวะ
เข้าไปนะปิดอันนี้
อันนี้ไก่กระเทยนี่ไก่กระเทย
แก้วออกมาแน่ น้อยนางเอกมา
นางเอกมาครับ
กี่คนนะหนึ่งสองสามสี่
นี่ครับวิธีหั่นไก่
มีดดวงใหญ่เห็นหักแล้ว
คันอยากหั่นดีก็หามีดเขามาหั่นนะครับ
หั่นจนนิ้วไก่กระเด็นเลย
คันเอา
ถอยถอยไปนั่งไปนั่งลูก
มีดดีๆมาหั่นน่ะมันสิบ่แซ่บเด้ มันสิบ่แซ่บ นี่ครับวิธี
ปกติแซ่บบ่แซ่บนี่อยู่กับผู้ปรุงบ่ฮึ
มันมาอยู่กับพี่ปรุง
หรือก็อยู่กับผู้หั่นสิ
มันอยู่กับคนหั่น
ชิบหายแล้ว
อยู่คนหั่น คันแซ่บนี่คันหั่นแซ่บสิเป็นจังซี่ตอนใหญ่ๆจังซี่สิ นี่ ตอนใหญ่จังซี่ ครับ หาเบิ่งได้ยากครับวิธีหั่นไก่จังซี่
ไก่กระเทยครับผมไก่กระเทยครับ
ไก่กระเทย
บ่แม่นตัวผู้เด้อ มันบ่ขันไหม
ได้ไหมไงจ๊ะ
มันขันแปลกๆไหม
เด็กๆหนูๆอย่าลอกเลียนแบบ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัว
โอ้ได้ของใหม่ครับผม
ลงไม่เสีย
โอ้ของใหม่ครับ
พอแล้วพี่ให้มัน
ลองของใหม่มึงดูครับ
โอ้ไป เขาคักเด้อมึงระวัง
อันนี้ โมอิตีดครับ
นี่คืออีโต้ครับผมแต่มันซื้อบ่น่ารักแล้วครับเพราะว่าเป็นอีครับผม
อันนี้มีปลาทูด้วย
คุณโต้ก็ได้ครับผม
โมอิตีดนี่อีโต้
ต้องเป็นคุณโต้ครับ
ไก่ ไม่มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอุ่นอยู่เหรอ งั้นก็กินข้าวเจ้าไปเลย
โต้คมๆนี่บ่ฮึ
ข้าวเจ้าก็ข้าวอยู่นะลูก
ทรงคือบ่วะ
หนักกว่าเมื่อกี้วะ
นี่สับแต่ละทีอะปูนนี่แทบทะลุ อันนี้เป็นไม้นะเกินว่าเขียงนะครับ เขียงเคือง เบิ่งรถนะพี่น้อง
แต่จะหากินข้างเคียงนะครับผม
นี่แหละวิธี นี่แหละครับ
ข้างเคียงบ่เป็นข้างเคียงเด้อ
อันนี้เฮ็ดหยังต้มเป็นบ่ อันนี้ก็สิต้ม
เพิ่นอีหยังก่อใต้ตอนอีหยังก่อเพิ่นอีหยังก่อ
จักวะเพิ่นหยังวะ
เพิ่นหยัง
กูก็บ่ฮู้จักวะ
เอาอันเนี้ย อันนี้เป็นส้นตีนไก่นะครับผม
อันนี้เป็น ส้นตีนนะครับ
เมนูปิ้งครับ
นี่ครับ
ปิ้งเด้อบ่กี้บ่กินเด้อ
อันนี้เอาไว้จี เป็นบ่
เขาบอกเขาที่ปิ้งเขาบอก
เขายิบปิ้งเขายิบปิ้งนะครับอันนี้เขายิบปิ้งแล้วก็กิน
ไม่ได้จับช้อนมาหลาย
นะ
ไม่ได้จับหลายปีโอ้โห
ฮะ
เมื่อวานนี่คือ
เอาหัวโปรตีน
ต้มเลย
ปิ้งไว้ให้หมาซั่นว่าคนบ่ได้กินเลยนี่เนี่ยให้หมากิน เบิ่ง
มันเมียบเด้
นี่อย่างละ
เมียบเมียบวะ เมียบคืออีหยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกกันว่าข้างนอกเฮ็ดอีหยังอยู่ตอนนี้
ไก่กินด้วย
อันนี้เด็กน้อยครับ แย่งเข่ากันกินแล้วเนี่ยปลาทูตัวเดียว อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
ปลาแซลมอนปลาสลิดมั้ง
ปลาลิด นี่ตัวกินไก่นะครับเนี่ยเทเลอร์ ตัวกินไก่ น้ำหนักก่อนชั่งนะครับก็ เท่าไหร่
30 กว่า
30
30 โล
30นะครับถ้าหลังล่ะถ้าหลังจากนั้นก็50 60กินข้าวหรือไหม
อร่อย
กินแล้วก็อิ่มเด้อบ่ให้กินต้มไก่เด้อ
เว้ย
เออ
จะกิน เห็ดหลักไก่บ่
ไปพายเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ยางออกมาปุ๊บก็สิเห็นรองเท้าแล้วครับอันดับแรก นั่นน่ะ นี่แหละ โอ้ตับอ่ะ
ชิวมานี่ มานี่
เฮ็ดยังเนี่ยเฮ็ดยังเนี่ย
นั่งลง
อันนี้ล่าง
เครื่องใน
ล่างเครื่องในครับเป็นของ Honda เห็นบ่หรือว่า Yamaha วะ
ซูซูกิครับ
Suzuki อันนี้หม่องที่มันเก็บขี้บ่
กลืนครับกลืน
มันเอิ้นกลืนดิ
กลืนเก็บอาหารเก็บอาหาร
เก็บเศษอาหาร
เศษอาหาร
โอ้
กระเพาะเห็นบ่กระเพาะมันเห็นบ่
บ่กลืนกลืนอยู่คอ
ลูกกระเดียกไก่
แม่นบ่วุเขาเอิ้นกันจังได๋
โอ้ลูกกระเดือกไก่นี่ไม่สุด
มันกระเดียกลงไปว่าได้แล้วมันก็เลยอยู่หั่นไงมันก็เลยเป็นเศษอาหารข้างอยู่หั่น
ก็น่ะเขาก็เอิ้นว่าขี้นั่นล่ะ
บ้าขี้ก็อยู่ดาก
ฮะ
ขี้ก็อยู่ดาก
เออมันเป็นกุ้งเลยเนี่ย
บ่แม่น
เอากุ้งขี้ขึ้นหัวแล้ว
กุ้งก็อยู่หลังบ้านไปแล้ว
อย่าเด้อ สับไก่ใส่อารมณ์แฮงขึ้นแฮงขึ้นนั่น
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กันจังซี่ล่ะ ยามมามีก็นั่งเบิ่งตากัน ซาบลาบ
ผู้บ่าวบ้าน
ๆ ปวดแล้ว นางเอกอะ นางเอก อันนี้เว้าเรื่องไอ้หยังก็ เว้าเรื่องไอ้ขี้ๆ ว่าในนี่กับคนนี้แหละครับ <laughs> เว้าเรื่องขี้ๆ คนนี้แหละ นี่ครับ มาซะอยู่ ไปเบิ่งเชฟกันต่อ เบิ่งเชฟ เบิ่งเชฟ เป็นไงเนาะเชฟมึงเนี่ย เขาทามา คือยังเหลือบ่ นะครับพ่อพี่น้องครับ เบิ่งคนไหนอยู่ใกล้ข้าวเหนียว เบิ่งเอาโลดครับ
นี่อยู่ใกล้ข้าวเหนียววะ
ไก่กับข้าวเหนียวเป็นของคู่กัน เรียบร้อยครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้น้องนะ น้อง เนื้อเน้นๆ นะครับ เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ โอเคครับพ่อพี่น้องครับ กะเบิ่งปอบกินไก่ <laughs> อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บไหมท่านนะ อ่ะ
กินกับ
ปิดช่อง ปิดช่องให้หน่อย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Narong Channel
อะไรต่อ ช่างนี่นะครับ เบิ่งข้าวเหนียว รอได้เนี่ย รอได้เนี่ย สองกล่องนะครับ โอเคครับ มื้อนี้พอส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า หนึ่ง